สวัสดีครับ ผมโอมมะโฮจากเพจคนสัตว์เลี้ยงป่วยก็หายได้นะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคที่เด็ดดวงเลยจะมาฝากสำหรับน้องแมวที่ป่วยด้วยโรคลูคีเมีย อาจจะตรวจพบเชื้อโดยบังเอิญ แล้วก็ยังไม่แสดงอาการใดๆเกิดขึ้น แต่ว่ามันส่งผลกระทบต่อจิตใจของผู้เลี้ยงเอง อาจจะติดจบ จิตตกได้ หรืออาจจะเกิดความกังวลใจได้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยแย่หรือว่าส่งผลอันตรายต่อระบบภูมิคุ้มกัน ในปัจจุบันก็ได้ หรือในภายภาคหน้าก็ได้เช่นกัน แล้วจะทำยังไงดีใช่ไหมครับ วันนี้ผมเอาเทคนิคที่เจ๋งสุดๆเลยที่ไม่เกิดผลเสีย แล้วก็ไม่มีความเสี่ยงใดๆเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับน้องแมวที่ยังไม่ได้รับการรักษาใดๆเกิดขึ้น ก็มีสองข้อสำหรับวันนี้ ข้อที่หนึ่ง ให้เริ่มทานมะโฮ betaglucan ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงแล้วก็สูงมากขึ้นทานไปเรื่อยๆ น้องแมวก็จะแทบจะไม่แสดงอาการป่วยเลย หรืออาจจะไม่แสดงเลยนะครับ ยกเว้นว่าอาจจะมีการเลี้ยงแบบเปิด หรือว่าเกิดสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนไปส่งผลให้น้องแมวเนี่ยก็เครียดได้ อย่างเช่นน้องแมวอาจจะตกใจเสียงที่มันดังในสภาวะแวดล้อมที่มัน เปลี่ยนไป หรือเกิดการกัดกันจาก การเลี้ยงปล่อย อย่างนี้ก็สามารถป่วยได้ ตัวมะโฮ betaglucan เองก็จะช่วยทำให้ผ่อนหนักกลายเป็นเบาได้ หรืออาจจะไม่แสดงอาการก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับสำหรับโรคลูคีเมีย หรืออาจจะเป็นการป่วยแบบเล็กๆน้อยๆแบบนี้เป็นต้น แล้วก็ในเคสของผมเองเนี่ยจริงๆมีเคสที่ตรวจไม่พบเชื้อลูคีเมียด้วย ก็มีตั้งแต่แบบสองเดือนบ้างเกือบๆสองเดือน หรือว่าหนึ่งปีบ้าง ซึ่ง มันบอกไม่ได้ว่ามันจะหายเมื่อไหร่นะครับถ้าในทางทฤษฎีเนี่ยที่ผมศึกษามาก็คือ จริงๆแล้วจากเคสของผมเนี่ยประมาณ สิบสี่ สิบห้า เคสที่ผมทำการ รีวิวมีวิดีโอก่อนหลัง ก็ มันก็มันเห็นผลอย่างนั้นจริงๆ แต่ว่า จากการศึกษาของผมเนี่ย ถ้าเกิดว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานสูงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ หรือว่ามีความแข็งแรงเนี่ย มันก็สามารถกำจัดเชื้อออกไปได้เช่นกัน พอมันหายเนี่ยแต่ว่า ปกติแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันกับเซลล์มะเร็งเนี่ยมักจะมีการต่อสู้กันอยู่แล้วในทุกๆวัน ถ้าเกิดว่าภูมิคุ้มกันเราตก มันก็จะส่งผลให้ โรคมะเร็งหรือโรคอื่นๆก็ตามเนี่ยมันสามารถเจริญเติบโตขึ้นมาได้ อันนี้คือผมศึกษาจากเว็บ PubMed นะครับ ซึ่งมันเป็นเว็บที่ รวบรวมงานวิจัยหรือว่าวิชาการต่างๆเนี่ยจากทั่วโลกแบบว่ากว้างขวางมากๆเลย เราไม่อยากให้มันเกิดกรณีที่ร้ายแรงเกิดขึ้น ก็เลยแนะนำว่าให้ทาน maho betaglucan โดยให้ปริมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิลิตร ต่อน้ำหนักน้องแมว หนึ่ง กิโลกรัม ก็คืออย่างเช่นถ้าน้องแมวหนัก ห้า กิโลกรัม เราก็จะให้ตัว maho เนี่ยวันละประมาณ หก มิลลิลิตร ได้เลยแบบนี้นะครับ มันจะทำให้รักษาภูมิคุ้มกันให้ มีประสิทธิภาพหรือว่ายังสูงอยู่ต่อไป แม้ ตามกาลเวลาเองเนี่ยภูมิคุ้มกันอาจจะมีการ หล่นได้หรือว่าอ่อนแอลงได้ การทานแบบนี้ก็จะช่วย ผมยกตัวอย่างเคสของคุณชัยยศ ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของเกล็ดเลือดที่ต่ำแล้วก็ภูมิคุ้มกันต่ำ ก็เกือบไม่รอด แต่ว่าก็รอดมาด้วยรอดมาได้นะครับ จะเป็นเคสของผมเอง ปัจจุบันเนี่ยก็ทานมาเกือบสองปีแล้ว ก็ยังมีการทานแล้วก็อัปเดตคลิปวิดีโอมาบ้างให้เห็นว่าก็ยังสบายดีแข็งแรงดีนะครับ แต่ว่าเคสของคุณชยศเนี่ยไม่ได้น่าจะไม่ได้ตรวจ แบบว่าหาเชื้อลูคีเมียว่ายังเจอไหม ข้อที่สอง แล้วหาซื้อ maho ได้จากที่ไหนและราคาเท่าไหร่ ก็ตัว maho betaglucan จริงๆหาง่ายมากเลย ด้วยการพิมพ์คำว่า maho betaglucan เข้าไปในเว็บช้อปปิ้งก็สามารถเลือกสั่งได้แล้วนะครับ โดยตัว maho เองเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่า มันหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็จะมีตรงขอบซองเนี่ยมันจะมีวันหมดอายุบอกด้วย มันจะเป็นตัวนูนๆ ซึ่งก็อย่างซองนี้เนี่ยมันจะเขียนว่า ยี่สิบสี่จุดศูนย์เจ็ด ก็หมายความว่าหมดปี สองพันยี่สิบสี่ เดือนกรกฎาคมก็ประมาณอีกปีกว่าๆถึงจะหมด แบบนี้ ก็แต่ว่ามีเพื่อนๆบางกลุ่มเนี่ยก็มีการบ่นนะครับว่าอาจจะไม่ได้รับการ ปรึกษาหรือเอ่อสอบถามแล้วได้ข้อมูลที่มันตอบโจทย์สำหรับเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ก็ แนะนำเป็นซื้อกับตัวแทนไปเลยก็ได้นะครับ มันก็สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากกว่า ซึ่งมันก็จะมีทุกภาคเลยนะครับ ส่วนตัวผมเองก็อยู่ภาคอีสานเนาะเป็นทางเลือกได้เหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ